สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวอีสานคนเก่าคนเดิมค่ะ เอาเสื้อช๊อปมาฝากค่ะมื้อนี้เนาะ บ่เว้าหลายยายห่างให้เบิ่งเสื้อช๊อปค่ะ อันนี้เป็นลูกค้ามาจากนครศรีธรรมราชนะคะ สั่งจองเข้ามาเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นสั่งจองดอก สั่งทำเข้ามาเลยค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นเขียวอ่อนค่ะ เขียวอ่อน อ่อนละมุนสวยงาม ตัดเย็บออกมาแล้วสวยงามอีหลีค่ะเนาะ ก็สั่งออเดอร์มาทางร้านปายฟีฟ้านี่ล่ะค่ะเนาะ จำนวน สิบ กว่าตัว ปัก เอ่อ โลโก้ของกลุ่มออมทรัพย์นะคะ อันนี้กลุ่มออมทรัพย์ค่ะ เพิ่นก็สิ อ่า ส่งมาทางข้อความเมสเสจเพจอีสานหลงปายเหนือเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากได้เสื้อช๊อปค่ะ ก็สิเป็นคอฮาวาย ข้างหลังก็สิเป็นกีบเนาะค่ะเนาะ มีธนูหลังค่ะ เพิ่นก็สิส่งโลโก้มาให้เนาะ ส่งโลโก้ของกลุ่มออมทรัพย์ประจำหมู่บ้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะ เพิ่นก็สิส่งชื่อหมู่บ้านมาให้นำจั่งซี้ล่ะค่ะ คือ คือว่าลูกค้าอยากได้แบบใด โลโก้อิหยังก็ส่งมาให้ทางร้านได้เนาะค่ะเนาะ ทางร้านก็สิได้สร้างแบบตามโลโก้เนาะ ว่าอยู่หน่วยงานไหนก็จะเข้าไปดูโลโก้ให้สร้างแบบ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีแบบทางร้านก็จะสร้างให้ใหม่นะคะ เพิ่นก็เลือกเสื้อสีเขียวมาค่ะ เขียวสวยเด้อค่ะ ตัดเย็บออกมาแล้วสวยละมุน ละมุนดีขนาดเลย สีพาสเทลไหมค่ะ เขียวอ่อนค่ะเนาะ เป็นของผ้ายี่ห้อตาระฆังเพชรนะคะ ก็เป็นผ้าที่ทางร้านใช้ประจำเนี่ยค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้ามันดีค่ะ เนื้อผ้าดีมากเลยตาระฆังเพชรทนนะคะ สีไม่ตกผ้าไม่ย้วย ตัดเย็บก็ง่ายเรียบหรูดูดีค่ะ ที่เอามาเฮ็ดเสื้อกั๊กนำน่ะค่ะ อันนี้ก็สิเอามาเฮ็ดเป็นเสื้อช๊อปนำเนาะ เสื้อช๊อปสีที่ลูกค้าเลือกก็คือสีเบอร์ สี่สิบเก้า เนี่ยค่ะ สีเขียวเนาะ สาวอีสานก็สิส่งแคตตาล็อกสีไปให้ลูกค้าเพิ่นเลือกไหมค่ะ ว่าเพิ่นอยากได้สีหยังเนาะ แล้วเพิ่นก็ส่งแบบมาให้ว่าเพิ่นอยากได้แบบใดจั่งซี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบเสื้อคอฮาวายค่ะ เสื้อช็อปคอฮาวายมีธนูหลังนะคะ แล้วก็ส่งโลโก้มา เลือกสีเลือกแบบแล้วเพิ่นก็ส่งไซส์มาให้สาวอีสานเนาะ สาวอีสานก็ตัดตามไซส์ที่ลูกค้าเอานะคะเนาะ อยากได้ไซส์อะไรมั่ง S M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หรือคนอ้วน คนอ้วนอ้วนมากๆ ทางร้านตัดให้หมดเลยค่ะเนาะ ก็มาเป็นล็อตตัดเย็บออกมา เอ่อ เราสั่งผ้ามาค่ะ แล้วเราก็มาตัดตามไซซ์ที่ลูกค้าต้องการเนาะ ตามไซซ์ที่ลูกค้าต้องการและสีที่ต้องการ ตามสีที่ส่งไปให้เลือกค่ะ แล้วก็เรามาตัด ตัดแล้วเราก็มาปักโลโก้ก่อนค่ะ ก่อนอื่นเราต้องปักโลโก้ลงกระเป๋าก่อน ก่อนที่จะประกอบตัวเสื้อเนาะ เนี่ยค่ะ ปักเรียบร้อย รีดขึ้นรูปกระเป๋าแล้วเราก็สิมาติด ติดใส่ตัวเสื้อเนาะ ประกอบตัวเสื้อออกมาค่ะ เป็นขั้นเป็นตอนเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อทางร้านปายฟีฟ้าได้เลยเด้อจ้า